หลาย หลายโลอยู่พี่นัดได้หลายโลอยู่ซื้อเขามันแพงแต่ว่าเอ้ยเอาบ่ถึง เอาบ่ถึงวะสวัสดีจ้าน้องเอ๋ยายน้องไอดินทักทายคุณยายน้องไอรินทักทายน้องเอด้วยลูกกินข้าวแลงแล้วจะนายว่าซุปหน่อไม้กับปิ้งไก่ว่าสั่นเต็มถุงเต็มถุงเลยแมนแมนแมนจ้าได้หลายได้หลายพี่น้องกินบ่เบิดกินบ่เบิดดอกจ้าได้หลายเติบอยู่พุ่นน่ะต้นมันต้นสูงสูงพี่น้องเลี้ยวเห็นต้นอยู่พุ่นแต่อย่างหัวบ้านข่อยเองพี่น้องยังได้ยังเป็นภาษาปากีสยังวะเงือดไหลหนูเอหนูเอพี่บัวหลวงทักทายเจ้าเด้อลูกมันน้องหมูค่ะทักทายน้องหมูเป็นภาษาอันไทยแล้วน้องหมูน้องหมูเป็นภาษาไทยแต่ของน้องมาดามยังเป็นภาษาปากีสอยู่ แม่บ่ย่านเจ้าของเขาเจ้ามาเห็นบ่บ่บ่เห็นบ่เห็นดอกลูกมัด แม่ขอเพิ่นแล้วลูกขอในใจพุ่นเนี่ยเว้าปันเว้าใส่ไมโครโฟนนี่เว้าได้ถังเบียร์พี่หมูดีจ้าน้องเอว่ายายแต่งตัวอะไรครับ <laughs> ยายใส่เสื้อกล้ามลูกเสื้อกล้ามเกงขาสั้นสวัสดีจ้าน้องมาซีดีค่ะแม่ว่าสั่นเจ้านายว่าป้าบัวหลวงดีค่ะน้องเอตักทายแล้วจ้าลมบ่อยๆพี่น้องขนาดอยู่ทงหน้ายังบ่เย็นเด้พี่น้องสุมือนั่นยังลมบัดวีวีเดี๋ยวนี้มิดซีรีฮ้อนเอาแตกบ้านมาอยู่ทงไงทงหน้าพี่น้อง เอาอีหลียายแต่งตัวสวยๆน้องกันนะ <laughs> น้องมาดามคุณยายก็ว่ายายแต่งตัวสวยๆโอ้ยลูกยายใส่หมวกมายายฮ้อนแดด วิวทางหน้าบ้านเฮาเนาะคือแมนแมนปานทางหน้าบ้านเฮาแมนแมนน้องบัวหลวงข่อยก็ใส่ภาษา <laughs> ข่อยก็ได้ภาษาปากีสเพิ่นว่าของน้องเป็นภาษาไทยตลอดพี่นัดแม่นตีบัดมามื้อวานคือเป็นภาษาปากีสค่ะน้องหมูพี่เสือพี่เสือดีจ้าน้องเอทักทายน้องเอดีจ้าน้องมาดามทักทายของน้องมาดามเพิ่นมักทดสอบความรู้ล่ะมาเอื้อยสิได้บ่ภาษาปากีสหั่นน่ะเอื้อยจำโปรไฟล์เอาลูกต่างๆมาเอื้อยจำก็บ่ได้แต่ว่าคนมาที่แรกนั่นภาษาปากีสนะคันแม่นลูกต่างๆจำลูกโปรไฟล์ฮู้แล้วว่าคันลูกต่างๆมาน่ะเจ้านายว่านายจำได้แม่ยายว่าซั่นถ้าพี่ต่างๆมาเป็นรูปดอกกุหลาบสีแดงขึ้นโปรไฟล์สั่นจะนายลมแรงไหมครับ ไม่แรงลูก วันนี้ลมไม่แรง แปลกๆนะวันนี้ว่าสั่นเดี๋ยวเด้อพี่น้องอันน้องมาดาวางใดอันมาบ้านพี่นัดแปลกๆนะวันนี้ว่าสั่นมันอยู่เสิร์ชจ้ามันหยังมันเสิร์ชอิหยังล่ะ <laughs> มันเสิร์ชพี่มาดามดีจ้าน้องเอทักทายมาดมาดมาดพี่เอทักทายนะจ้าอันนั้นพี่นัดอันนั้นติละมันอิหยังมีแต่โอมันเป็นน้ำมันระบบเขาอันอัปเดตคือใดบุล่ะซิมเบิ่งกันหน้าหวานบ่แม่หวานลูกแม่ซิมแล้ว กินจนเอื้อมเออเอื้อมเออแล้วเออซิมเบิ่งกันหน้าหวานบ่หวานแล้วแม่ให้แม่เอามาซิมเบิ่ง ลูกใหญ่แล้วก็หวานพร้อมลูก ลูกใหญ่ใหญ่ มันอัปเดตใช่ไหมพี่กรม น้องกาวว่า พุ่นน่ะ โทรศัพท์มันทับโทรศัพท์ข่อยไว้พี่น้อง กับแว่นตาข่อย เบิ่งเนี่ย เปียลูกใหญ่ๆ เดี๋ยวเอากินให้เบิ่ง เนี่ย หวานหวาน มันอัปเดตใช่ไหมพี่กรม น้องกาวว่ามันอัปเดต น่าจะแม่นเนาะหล่ะเนาะ พูดแล้วแต่งตัวปานไปเที่ยวในเมืองพุ้นเด้ มาทงไฮ่ทงนาก็ได้ ได้หลายเติบอยู่ ได้ยามหนึ่งอยู่ <laughs> เมื่อวานนี้เพื่อนจะพินว่าข่อยได้ป๊าด เจ้ามาแต่ไสเนื้อหนังมังสา แม่นจ้าน้องกาวว่าซั่น น้องมาดามว่า พี่กาวดีจ้า หนุ่ยทักทาย อันพี่กาวดีค่ะ อันทักทายทุกหม่องทุกแก่เด้อจ้า ว่าซั่น น้องอันบัวหลวงเนาะค่ะ <laughs> ยายกลม ยายกลมจนนะ <laughs> ยายกลม ยายกลม สั่น หมวกนี่ หมวกพระราชทานพี่น้อง เออ หมวกเขาเจ้าซื้อมาฝากจาก <laughs> ใส่พวกพี่น้องเพิ่นเอามาให้ข่อย ข่อยบ่ได้ซื้อเองดอก ซื้อก็มักแพงเด้ล่ะ ตอนแม่ซื้อน่ะ แม่นแม่นแพงอีหลีลูก แพงตอนแม่ซื้อมาตอนนั้นแพง ครึ่งกิโล 6-7 ยูโรพุ้นเนาะ อันนี้แหม ของบ่ได้ซื้อ ของฟรีแถมบ่เน่า จ้า จ้า เจ้านายว่าซั่นเพิ่นว่า เสียงข่อยเว้านี่มันเข้าไปลงท่ออันเบียร์อันที่ตั้งแท้ๆอยู่นี่แหมพี่น้อง ปานอันเอ็กโคเอาโลด <laughs> เย็นเย็นแล้วบัดนี้ ลมมาสีจักหน่อยแล้วเจ้านาย เย็นแน่ล่ะลูก ลมเย็นมาดีแล้ว มาจักหน่อยแล้ว ลมวอยวอย